เฮ้ย ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยครับผู้พัฒนา ทุกคนดูนี่นะ เห็นไหมครับ คือผมอัดคลิปวันพฤหัสนะครับก็คือวันที่ผู้พัฒนาเขาปรับในส่วนของน้ำตรงนี้เลยคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะสามารถลงน้ำได้นะครับผมแล้วตอนนี้มันลงไม่ได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมผู้พัฒนาเขาถึงทำแบบนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าคนไปทำบั๊กอะไรสักอย่างไหมเกี่ยวไหมอ่ะบางทีอาจจะมีบั๊กที่มันทำให้ตัวเกมเสียหายหรือเปล่าครับผู้พัฒนาเขาก็เลยปรับให้เราลงน้ำไม่ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นขอบๆเนี่ยลงได้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆคือผมพูดไปเรื่อยนะครับไอ้ที่เรื่องลงน้ำว่าผู้พัฒนาเขาปรับการบั๊กอะไรแบบเนี้ยจริงๆแล้วมันลงน้ำได้นะมันทำให้เรามีอิสระในการเล่นนะครับผมและที่สำคัญเลยเราไปดูเกาะลับได้นะครับสำรวจนู่นนี่นั่นพอผู้พัฒนาปรับปุ๊บอ้าวเรียบร้อยเกาะลับของเราตรงนี้ถ้ำนกข้าวแมวกับถ้ำน้องหมาก็ไปดูไม่ได้แล้วดิ <laughs> เฮ้ยหรือว่าผู้พัฒนาเขามีแผนวะทุกคน ผู้พัฒนาเขาอาจจะมีแผนหรือเปล่านะครับผมอาจจะทำให้เราลงน้ำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตจะมี พี วี พี มาอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ผมมีวิธีอยู่นะจริงๆแล้วเราสามารถใช้แครอท rocket launcher ให้เรายิงให้เพื่อนยิงแล้วเรากระเด็นไปอยู่บนเกาะเออว่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟรวมก่อนมาแล้วครับผมโอ้โหพืชบังเมื่อกี้มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับมีใครอยู่แถวนี้ไหมเฮ้ยเราเจอเพื่อนพอดีเลยสวัสดีพวกอยู่เปล่า สงสัยเพื่อนน่าจะหลับอยู่นะครับนายนายได้ข่าวว่าเป็น เอฟ ซี Skibidi Toilet ใช่ไหมดูได้จากไหล่ตรงนี้เลย <laughs> รู้เลยว่าได้มาจากไหนนะครับผมคนนี้ก็ เอ เอฟ เค เฮ้ยแบบนี้เขานิยมคนรัก เอ เอฟ เค กันหรือเปล่าครับเนี่ยตรงนี้ไม่มีคนเหรอเอ้ยเพื่อนมาแล้วโอเคพวกนายว่างใช่ไหมสามสองหนึ่งยิงเลย ยิงเลยพร้อมแล้ว ยิงสิพวกเฮ้ยเขาใกล้เกิน ขยับออกนิดนึงเออตรงเนี้ยกำลังดีเบคอนวิ่งตัดหน้าเมื่อกี้โอ้โหนั่นไง <laughs> องศา องศาไม่ได้เลยเบคอนบังอ่ะเมื่อกี้เอาทีนึงอือทำไมมันเอียงออกข้างเฮ้ยหรือว่าผู้พัฒนาเขาจะปรับอีกแล้ววะทุกคน เขาอาจจะปรับมีความเป็นไปได้หรือเปล่าคือ ปรับให้มีบาเรียกันไว้ตรงนี้นะครับผมเพื่อนร้องไห้เลย <laughs> อีกทีนึงอีกทีนึงอะอาจจะต้องหันหน้าใส่เพื่อนแบบนี้นะครับผมโอเคผมว่าเขาน่าจะปรับแล้วแหละคือน่าจะมีม่านบาเรียศักดิ์สิทธิ์ Mirror Force กั้นไว้อยู่เนี่ยครับผมเรามองไม่เห็นนะเราไม่สามารถเดินไปตรงนี้ได้เขาทำแบบนี้ทำไมเนี่ยผมสงสัยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยมาหาคำตอบกันนะครับผมผมมีอะไรอยากให้เพื่อนๆดูนิดนึงครับช่วงนี้หน้าฟีด Roblox คือมันขึ้นแนะนำเยอะมากจริงๆครับผม Plants vs Brainrots ครับเพื่อนๆแล้วลองกดเข้าไปดูนะอันนี้ map แรกนะครับผมเลื่อนลงมาเราจะเห็นชื่อผู้สร้างนะครับผม map นี้คือมีคนเล่นห้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับผมอันนี้ map ที่สองเนี่ยผู้สร้างจะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ map ที่สามเพื่อนๆกดเข้าไปดูนะคนเล่น หนึ่งจุดสาม เค นะครับผมเลื่อนลงมาเห็นไหมครับ คือเจ้าของคนเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้ แล้วผมเจออีกเป็นเรียกได้ว่าโอ้โหเยอะมากอะ่ะ เป็นสิบ สิบ map นะครับผมไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไง คือมันขึ้นสิบ map ที่หน้าปกไม่เหมือนกัน แต่พอกดเข้าไปดูอะปรากฏว่าคนสร้างชื่อคนสร้างคือคนเดียวกันนะครับผม และพอเรากดจอยเข้ามาในเกมก็คืออยู่เกมเดิมนะทุกคน <laughs> โอเค ลองดูซิว่า map มอดดิดเนี่ยมันสามารถลงน้ำอ่ะลงน้ำได้ครับ แล้วนกเขาแมวเราล่ะ ยังอยู่ไหมครับผม ลองดูซิว่า เฮ้ย เก็บรายละเอียดได้ดีนะเนี่ยพวกก๊อปยันนกเขาแมวเจ๋งมาก มันใช่เรื่องที่น่าชื่นชมไหม <laughs> แต่ว่าอีเวนต์ยังไม่เปลี่ยนนะครับ อีเวนต์ยังเป็นอีเวนต์เก่าอยู่ แล้วก็น้องหมา น้องหมาตอนอัปเดตแรกเหมือนจะยังไม่มีใช่ไหมเนี่ยน้องหมาตรงนี้นะครับผมต่อไปนี้เราจะไม่ได้เห็นแล้วนะ ใน map จริงเพื่อนๆจะไม่ได้เห็นนกเขาแมวกับน้องหมาแล้วนะครับผมเพราะว่าเราลงน้ำไม่ได้นะครับ หรือว่าเขาจะเติมน้ำมาให้เต็มวะ เติมน้ำมาให้เต็มเหมือนกับ map Fisch หรือเปล่านะครับผมแล้วก็สามารถว่ายน้ำเล่นได้ หรือไม่อาจจะมีระบบตกปลามาไปเรื่อยเลยนะ <laughs> ถ้ามีตกปลามามันไม่ใช่ Plants vs Brainrots แล้วนะครับผมมาไหนๆเราก็อยู่มอดดิดแล้วครับ จัดไปปลูกทุกต้นแบบนี้บอกเลยว่าสามารถปลูกได้ทุกต้นถ้าเพื่อนๆมีเงินนะครับผมตอนนี้เราไม่มีเงินดูของในสต็อกเดหนึ่งแสนน่ะปลูกได้เรื่อยๆไม่มีจำกัดเลยนะครับ ขอฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งโอ้โหฟาร์มแป๊บเดียว สามบี แล้วนะครับผมกลับไปซื้อมะม่วงมะม่วงหกต้นจัดไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วดูถังรดน้ำสามารถกดได้เรื่อยๆนะครับผมตราบใดที่ไม่เมื่อยก็กดไปเถอะครับเดี๋ยวนะ ซื้อถังรดน้ำมาแล้วถังรดน้ำผมไปไหนวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยถังรดน้ำไม่มาวะทุกคนอาจจะต้องออกเข้าใหม่ครับมันน่าจะบั๊กมั้งผมว่าใช่เลยเนี่ยบั๊กแน่นอนนะครับผมเพราะว่าไม่มีถังรดน้ำซื้อแล้วนะเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวซื้อให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม water bucket นะครับแล้วก็พิมพ์ไปแล้วด้วยพิมพ์ไปแล้วมันไม่ขึ้นปกติเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของร้านค้าเอ้ยมันจะอยู่ในส่วนของกระเป๋าเกียร์แต่ว่านี่มันไม่มีนะครับผมมันมีแต่แตงโมครับอย่าล้อกันเล่นสิออกเข้าใหม่แล้วก็ไม่มีเอ้ยไม่มีถังรดน้ำแบบนี้เราจะต้องรอนะครับผมมันเป็นไปได้ยังไงว่าไม่มีถังรดน้ำผมซื้อไปเยอะมากเมื่อกี้นะครับผมอาจจะต้องพิมพ์ชื่อเต็มชื่อเต็มก็ไม่ขึ้นครับมันมีแต่แตงโมครับ <laughs> เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังเป็นโมเดลเก่าอยู่นะเห็นไหมโมเดลกลมจะบอกว่ากลมก็ไม่เชิงเพราะว่ามันออกวงรีคล้ายๆชิโตดังเงะในโปเกมอน <laughs> เหมือนเลยอ่ะเออผมว่าน่าจะได้รับแรงบันดาลใจนะครับผมเดี๋ยวรอต้นมะม่วงเราโตแป๊บหนึ่งนะโอ้โหครึ่งชั่วโมงเลยเหรอผมรู้แล้วทุกคนว่าทำไมผมถึงหาทางรดน้ำไม่เจอแล้วก็ออกเข้าใหม่กลับเข้ามาก็หาไม่เจอครับจริงๆมันไม่เกี่ยวกับบั๊กครับคือระบบเขาดีเกินไปนะครับผมคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมตั้ง auto sell epic เอาไว้ไงเลยกลายเป็นว่าถังรดน้ำมันก็นับ อะไร อะไรที่เป็นระดับ epic คือมันจัดการให้เราหมดเลยนะครับ ดูนะเอาผมซื้อใหม่ ทีนี้เราจะเจอถังรดน้ำแล้วนะครับ water bucket เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่เจอว่ะ เอางั้นไม่เกี่ยวกับ auto sell แล้วนะครับผม อันนี้น่าจะเกี่ยวกับเกมครับ เฮ้ย อันนี้เจ้าของอีกคนนึงนะครับผม แบบนี้จะต้องมีถังรดน้ำอย่างแน่นอนครับ มาได้เวลาเริ่มกันใหม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องซื้อพืชก็โอ้ยเงินมีล้านหนึ่งเลยเหรอ งั้นข้ามมาเลยครับผม โอ้โห มีทุกพืชด้วย จัดมาก่อนต้นแรกแตงโม ไม่พอขาดบาทหนึ่ง <laughs> ขาดบาทหนึ่งอะสู้หมู เฮ้ยเฮ้ยอีเวนต์ฮาโลวีน เฮ้ยมีอีเวนต์ฮาโลวีนด้วย ยังตึงอ่ะ มาก่อน map จริงด้วยนะครับผม ผมต้องซื้อพืชแล้วเพื่อนๆ เอาเป็นแก้วมังกรมาก่อนกันละกันนะครับผมสองต้น โอเค ปลูกไป เฮ้ย วางแล้วโตเลย ไม่ต้องปลูก ไม่ต้องลุ้นด้วยนะครับผม คือวางปุ๊บเห็นเลยติด ruby สวยงามครับ ถังรดน้ำก็ไม่ต้องใช่ไหม coming soon เออเนี่ยครับ คือถังรดน้ำยังไม่พร้อมก็จะต้องขึ้นบอกแบบนี้ ไม่ใช่ให้กดซื้อแล้วไม่เข้ากระเป๋านะครับผม <laughs> เฮ้ยแต่ว่า map นี้ดีว่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวผมทิ้ง map ไว้ให้นะครับผม เพื่อนๆน่าจะเห็น map แล้วมั้งเมื่อกี้ เห็นไหมจริงๆไม่ต้องทิ้ง map ก็ได้เนาะ น่าจะเห็นกันหมดแล้วนะครับผม map เขาดีจริงนะครับ อันนี้คือกดปุ๊บก็ sell ในส่วนของ brainrot แล้วก็พืชไปเลยนะครับผม auto sell ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่เอาตัวไหนก็กดไป เราเก็บเฉพาะ godly กับ secret พอนะครับผมมี login รายวันด้วยนะครับ ไม่ใช่ login รายวันคือ on ไว้เป็นชั่วโมงอะ่ะ เฮ้ยดีนะเนี่ยเขาทำดีแบบใกล้เคียงกับต้นฉบับเลยนะครับผม แล้วผมสงสัยว่าอีเวนต์ฮาโลวีนมาคือเราจะต้องทำอะไรอะ่ะ เราจะต้องทำภารกิจอะไรยังไง นี่หรือเปล่า เข้าประตู warp ไปปั๊บ ยังไม่มาครับผม อันนี้ coming soon เหมือนกันนะครับ อีเวนต์ตรงนี้ยังไม่มาต้องรอก่อน ทุกคนดูนี่ครับ เดินมาปั๊บ นี่เห็นปะไม่ต้องกดนะครับผม คือไม่มีถามนะ คือไปเลยนะครับ <laughs> คือหมายความว่าเราพร้อมแล้วไง เขาก็คงคิดว่าเราพร้อม เอ้า แล้วเดี๋ยวตรงนี้ คืออะไรครับเนี่ย เปิดให้ผมเองเหรอ เปิดให้เองแบบอัตโนมัติ เราไม่ต้องกดแบบอัตโนมือ มันส่งจระเข้ยักษ์มาให้ผม <laughs> HP หกแสน สองแสนก็สู้ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้หกแสนพืชเรายังไม่โหดเดี๋ยวเพื่อนๆ เราจะต้องฟาร์มเงินก่อนนะครับผม คือเก็บเงินเนี่ยเหมือนแบบปกติเลยนะครับ อาจจะเก็บยากกว่าด้วยในมุมมองของผมนะ ฟาร์มเงินค่อนข้างช้านะครับ มันส่งภัยพิบัติระดับไททันมารอบนี้ <laughs> ทีมชีต เอาทำไมตุยไปแล้วอ่ะ อ๋อ ใหญ่แต่ตัวเมื่อกี้นะครับผม เจ้านี่ แต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่เบิ่มติดนีออนนะครับ มาสักครู่ นี่ตัวนี้เลย ได้เข้าทีมเปล่า ลองกดดูสิเอาไม่ได้เข้าทีมครับผมเพราะว่ามันให้เงินน้อยครับได้เวลาอัปเกรดพืชกินคนแล้วโอเค เราจะปลูกไว้ตรงไหนดี เอาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมติดทองสวยงามครับทุกคนผมเพิ่งสังเกตมันมีในส่วนของ admin panel ด้วยนะครับผมจริงๆเห็นตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้อ่านนะครับพอมาอ่านดูเอ้า มี admin panel นะครับผมมันปลดล็อกจาก tier แรกเป็น tier สองจาก tier สองเป็น tier สามคือเราจะต้อง on เวลาภายในเกมนะครับผมเนี่ยเห็นปะตรงเนี้ยจนกว่าเวลามันจะนับเหลือศูนย์นะครับผมลองดูสิ brainrot spawner ใช้ยังไงเอ่ย ใส่ชื่อไปเอาเป็นจ็อบจ็อบก็แล้วกันนะครับผมเขียนชื่อถูกป่าวะ กด spawn เลย ได้ไหม มาไหมจ็อบจ็อบ มันจะไม่มาเพราะว่าใส่ชื่อไม่ถูก <laughs> เฮ้ยผม spawn ได้แล้วทุกคนนี่คอยดูครับนี่ตัวที่ผมเรียกออกมาครับผมฮอตฮอต spawn นะครับผม secret เมื่อกี้ที่เราเรียกออกมาไม่ได้น่าจะเป็นเพราะว่าพิมพ์ชื่อผิดหรือไม่ก็ลืมใส่น้ำหนักนะครับผมมันจะต้องระบุในส่วนของน้ำหนักด้วยนะอ่ะลองดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับจอบจอบเราน้ำหนักสิบนะครับกดไป ไม่ได้ว่ะชื่อน่าจะผิดอ่ะผมจำชื่อตัวนี้ไม่ได้นะครับทุกคนนี่เลยชื่อจำง่ายๆ Godly Lucky Egg นะครับผมเพื่อนๆช่วยผมดูด้วยนะ Lucky แล้วก็ Egg E ตัวใหญ่ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน ถูกไหมเนี่ยเฮ้ยถูกด้วยมาแล้วนะครับผมน้ำหนักร้อยโลนะครับไหนอะ ไหนไหนไหนอยู่ไหนนี่ไง HP ห้าสิบอันนี้ไม่เยอะนะผมอยากลองอะไรที่มันพี่เลนพี่เลนนิดหนึ่งนะครับผมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน <laughs> น้ำหนักหนึ่งล้าน ไหวไหม ไปครับดูสิเอ้ยได้ spawn ได้ <laughs> อยู่ไหนอะ น้ำหนักหนึ่งล้าน เอ้า เดี๋ยว มัน spawn ได้นะครับแต่ว่ามันออกมาหรือว่าเขาจำกัดไซส์ให้ใหญ่แค่นี้นะครับผมอาจจะต้องลองลดหน่อยแสนก็เหมือนเดิมนะครับแสดงว่า Lucky Egg เขาน่าจะจำกัดไซส์ให้ใหญ่แค่นี้มั้งผมรู้แล้วเราจะลองตัวอะไรให้มันใหญ่ๆดีเมื่อกี้เราเจอทิมชีสยักษ์ใช่ไหมครับทิมชีสหน่วยสิบร้อยพันหมื่นได้ไหม ทิมชีสหมื่นโอเค summon ออกมาแล้วนะครับผมไม่ใช่ตัวนี้นะของเราน่าจะเป็นตัวนี้ ใช่ไหมของเราน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมถ้าหมื่นได้แสนกับล้านก็น่าจะได้นะครับผมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านจัดไปครับมันต้องใหญ่กว่านี้อีกใหญ่เหมือนครั้งแรกที่เจอหรือไม่ก็เอาใหญ่แบบทะลักออกมาเลยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ข้างหลังนี่ไม่ใช่นะผมเรียกแค่ทิมชีสนะครับผมร้อยล้านครับเพื่อนๆ ดูสิ อยู่ไหน ทิมชีสทำไมใหญ่แค่เนี้ย อันนี้ร้อยล้านนะครับ แล้วทำไมของเกมมันออกมาใหญ่ผมน่าจะทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งนะครับเราอาจจะ summon ยังไม่ค่อยเป็นครับผมพี่เบิ้มมาเองผมไม่ได้เรียกนะครับตัวนี้ ใหญ่เบิ้มเลย noob ตอนนี้เราตั้งหลักได้แล้วนะครับทุกคนแครอทมาเพิ่มอีกสองต้นนะครับผมเดี๋ยวรอหาตัว rebirth นะครับแต่ผมว่าเอาแค่นี้ก่อนเฮ้ยติด ruby ด้วยสวยงามนะครับผมโอเคทุกคนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเราก็คงไม่มีโอกาสได้เห็นในส่วนของถ้ำลับนกข้าวแมวกับน้องหมาอีกต่อไปสำหรับเซิร์ฟจริงนะครับผมคงต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันในคลิปวิดีโอนั้นแต่ถ้าคิดถึงเมื่อไหร่ก็แวะมา map นี้ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ